นี่แน่ Do you know sniper no scope on the route อ้าวเฮ้ยไม่โดน Finish him เฮ้ยเรานั่นมันอะไรกันเนี่ยอ๋อป้อมปืน No problem จึ Happy Land What the โอเค ทีแล้วก็มียานสำหรับไปนิวยอร์กแล้วสินะ โอเค นิวยอร์กพิซซ่า ฉันกำลังไปหา ปารีสไม่ไปอ่ะ อะ คนมันจะไปนิวยอร์กอ่ะ ปารีสมันพิซซ่าพิซซ่าต้องนิวยอร์กพิซซ่าดูเนาะพิซซ่าจาม
Away my debt in exchange for you.
ร้องไห้เลยเถอะ อันนี้เราผิดเหรอเนี่ย
Hey,
โอ้โหนะ
Elizabeth.
นิวยอร์กพิซซ่ามันก็ อร่อยเหมือนกันกับ
It's gonna be okay. Come on.
พิซซ่าฝรั่งเศสอะนะ มันก็มันเหมือนกันแหละเอาตรง
Everything's gonna be okay. Will you just turn around and talk to me and we can
ถึงแม้ว่านิวยอร์กพิซซ่าจะ อร่อยกว่านิดนึงอ่ะเฮ้ย โมโหหิวทีเดียว อ่ะแล้วนี่ใครเนี่ย เฮ้ยยานของเอ้ย เดี๋ยว
My back!
อากาศวิ่งไล่จับเฉยได้อลิซาเบธจะท้าก็มา ทางตันแล้วจดมาจะน้องสาว เอ้ย เปิดประตูมิติโคตรโกงเดี๋ยวมันจับแล้วเอ้ยเอ้ย <laughs> น่าสงสารจริงๆ เอลิซาเบธกำลังไปช่วยแล้ว รอเดี๋ยวนะอีนี่ไง ข้าดียังไง จะมาแตะผู้หญิงข้า Do you know Do you know ผู้หญิงข้าใครจะแตะไปหาดูกันซะ เอ้า มาช่วยแล้วหนี จะมีแผนใหม่บอกว่าไปประเทศไทยแทนก็ได้นะก็โอเคเหมือนกันนะไปกินต้มยำกันโอ้ อะไรกันวะเนี่ยแต่งคอสเพลย์เป็น Pacific Rim โอ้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  ขอบคุณมากที่โยนมา ได้ high ground พอดี มันจบแล้วอนาคิน I have the high ground เฮ้ย เล่นตัวไปได้ มา งั้นก็เดี๋ยวไป drop ลงที่ฝรั่งเศส แล้วก็ไปนิวยอร์กโอเค win win ใช่ครับผู้ชม เขาไม่ขายตั๋วให้เรา โถ่เอ้ย เราจะลงไปข้างล่างไงเนี่ย lockpick
Could you take a look at this lock?
สะเดาะกรเลยแล้วกัน เขาไม่ให้ งั้นเราก็สะเดาะกรเข้าไป ผมรู้สึกคล้ายๆประเทศแถวนี้เลยนะ ที่แบบว่ามีวัคซีนแล้วไม่ให้ฉีดอะ แฮมโอเค ที่เราไปหาช่างประดิษฐ์ปืนชื่อเชลลี่ แล้วเขาอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ hey what the heck bro โอเคงั้นฉันเรื่องนายจะปืนมีได้จัดการพวกมันซะ <laughs> ไม่นะ โอเคงั้นฉันเรื่องนายจะปืนบินได้จัดการพวกมันซะ แกงั้นฉันต้องนายแทนก็ได้ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ <laughs> เอส เออเขาจะไม่กี่แค่สี่แต่อยากตัดเอสแล้วมันทำไมอ่ะ เอออลิซาเบธทำไมทำหน้าแบบนั้น เป็นไรป่ะเนี่ยอลิซาเบธ Are you okay? เอาหันมามองด้วย แล้วก็ทำต่อเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรแค่ที่แม่นะโอ้ shit แกแล้วเนี่ย FC Danger นี่นะสิงล่างไม่ได้ ก็ไม่ขนาดนั้นนี่หว่าเฮ้อไม่ต้องช่วยแล้วสเปดจัดการเสร็จแล้ว easy ในความเป็นจริง โอ้ย โอ้ let me go man let me go โอเคครับ ตอนนี้ข้างหน้ามี2คน เดี๋ยวเราจะใช้สิงร่างให้มันสู้กันเอง อลิซาเบธ ไปยืนทำตรงนั้นอ่ะ แต่พวกมันก็เห็นนะโอ้ stealth แตก โอ้อลิซาเบธอะไรวะเนี่ยให้ตายดิ จะเปิดประตูมิติข้ามไปอีกไทม์ไลน์จริงเหรอเนี่ย เคยดูโลกิไหมอ่ะ มันจะกลายเป็น Nexus Event นะ ใช่มันเลยครับ ไม่ทันแล้ว
Oh shit. Here we go again.
หมดสักที โอเคครับ ทีนี้เราก็จะได้กินอาหารเพื่อเติมพลังชีวิต <laughs> เกมอื่นนี่กินใช้ยา <laughs> เกมนี้กินเข้าไปครับ
Business makes
อุ๊ยมีกีตาร์ด้วย ดีดได้ด้วยเหรอมา จัดไปสิครับ สักเพลง
Will the circle be unbroken by and by, by and by? Is a better home awaiting in the sky, in
Hello there. Thank you.
โอ้สุดยอดอลิซาเบธสุดๆอะพอมากอ่ะ เขินวิ่งหนีไปละ <laughs> ยังไม่ได้ชมเลย โอ้ยหยิบกีตาร์แล้วเนี่ยอยากเล่นอีกโอ้ยหยิบสิเฮ้ยหยิบสิ โอ้โหเพเอสเลเป็ก โอเคโอ้ยน้อง น้องทำอะไรเยอะ กินอะไรเนี่ย เดี๋ยว What the heck bro อ๋อ น้องเขาไม่ได้กินครับผู้ชม น้องเขากำลังขูดหาเลขในกระป๋องครับ โหสุดยอดใช่ไหมอลิซาเบธ ใช่ไหมเดินหนีไปแล้ว <laughs> หวังว่าจะขูดหาเลขเจอแล้วกันสู้ๆน้อง